สบการณ์ การทำเกษตรการทำทุเรียนค่ะทุกคน ใจรักถึงทำใจไม่รักให้ระวัง ที่เราปล่อยไม่กี่วันเองค่ะอาการเป็นอย่างนี้นะทุกคนค่ะทุเรียนต้นนี้มันเป็นทุเรียนเราปลูกคู่ ปีที่แล้วเราล้างรากมันไปนะถ้าเพื่อนติดตามเราก็จะเห็นว่าการล้างรากทุเรียนสองต้นนี้เป็นทุลักทุเลนะคะทุกคนค่ะเราเอาน้ำฉีดเนาะเมื่อเราเอาน้ำฉีดปีที่แล้วหลายๆคนที่มาคอมเมนต์เรานะคะว่าทุเรียนเนี้ยมันจะรอดไหมทำไมไม่เอา ไตโคโดมามาใส่ใช่ไหมคะซึ่งเราตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักไตโคโดมานะในเมื่อเรารู้จักเราก็เลยเอามาเพาะเชื้อแล้วก็ใส่ไตโคโดมาด้วยแล้วก็หลังจากเราล้างรากแล้วเราก็ใส่ไตโคโดมา ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้มาทำอะไรมันก็คือช่วงมันก็เข้าสู่ฤดูฝนเนาะค่ะเนาะ แล้วมันมาอีกนี้ปีนี้คือมันรอบของมันค่ะรอบของมันที่มันตรงกับวันที่เราล้างรากของเขานะทุกคนมันก็ได้ปีหนึ่งแล้วนะทุกคนมันก็โตขึ้นแต่ว่าอาการมันก็เหมือนเดิมเข้าสู่ภาวะแห้งแล้งแล้วก็ทุเรียนมันต้องให้น้ำวันนี้มันก็ตอนเย็นแล้วเนาะเราก็ได้มาให้น้ำทุเรียนนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าการที่ให้น้ำทุเรียนเนาะก็ดูนี่อากาศแบบนี้เย็นๆอย่างนี้ต้องให้ไม่งั้นน่ะรากทุเรียนน่ะมันเป็นรากทุเรียนที่ มันมีความร้อนอยู่แล้วเป็นรากทุเรียนที่อ่อนแออยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะเวลาเราให้น้ำเราก็ให้ตรงที่ อากาศเย็นๆแบบตอนเย็นๆอย่างนี้แต่ว่า เราอย่าให้เยอะก่อนเพราะเราให้ครั้งแรก หลังจากมันปรับได้อะทุกคนเราค่อยมาเพิ่มน้ำนะคะเพิ่มน้ำเข้าไปหน่อยตอนแรกๆเราให้เพื่อให้เขาปรับได้ก่อนนิดหน่อยนิดหน่อยพอแล้วก็เลยจะใช้บัวลดนะคะลดทีละสอง ต้นละเขาเรียกอะไรบัวลดหนึ่งก็คือ5 ลิตรนะคะ5 ลิตรที่โคนเขาก่อนแล้วอีกวันสองวันเราค่อยมา ลดให้มัน กระจายอะทุกคนเพราะว่าเราก็ปลูกทุเรียนแบบตั้งใจ ปลูกเล่นๆแต่มันได้มาก็ต้องดูแลมันนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้จะให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าทุเรียน นี่คือใบทุเรียนที่มันร่วงหล่นนะคะทุกคน มันหล่นมาขนาดนี้แล้ว ทีนี้เวลาเราให้น้ำนะทุกคนนะเราก็ ไม่ให้เยอะก่อนนะทุกคน ต้องปรับ มันก่อนเนาะปรับให้น้ำน้อยๆก่อน วันนี้เราก็ได้เข้ามานะทุกคน เข้ามาให้น้ำทุเรียนเรา การให้น้ำทุเรียนเราก็ต้องให้เวลานี้นะคะทุกคน เวลาตะวันมัน จ้านๆนี่ให้ไม่ได้ต้องให้มันตะวันมันเย็นลงก่อนเพราะว่าพื้นดินมันร้อนแล้วมันจะไปกระทบรากทุเรียนมันทำให้ความร้อนตรงนั้นจะไปรากไปลวกเนาะลวกรากทุเรียนทุกคนดูแต่มันขาดน้ำจนกระทั่งนี้ เนี่ยมันแห้งแบบนี้เลยนะทุกคนค่ะ ทุเรียนต้นนี้นะทุกคนก็จะเห็นนะว่าทุเรียนเราต้นนี้มันเป็นทุเรียนที่เรา ล้างรากไว้ปีที่แล้วมันติดเชื้อเนาะเราปลูกแล้วก็เอาน้ำมาฉีดล้างรากเขานะทุกคนแถวนี้เราลื้อออกหมดล้างออกหมดเลยนะทุกคนเราคิดว่าทุเรียนต้นนี้จะไม่รอดแต่พอมาปีนี้มันคือครบรอบปีค่ะทุกคนพอครบรอบปีอาการมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนมันก็ใบร่วงมันก็เหมือนกับ มันจะไม่รอด แต่ถ้าเกิดเราดูแลไม่ทันไม่ตั้งใจดูจริงๆเขาจะไม่รอดนะทุกคนถ้ามันเป็นแบบนี้เราต้องให้น้ำสักประมาณ5 ลิตรก่อนเนาะเอาบัวลดก่อนนะเราจะลดตามโคนแบบนี้ก่อนนะทุกคนเพื่อให้มันปรับสภาพได้ก่อนแล้วเราลดทีละนิดละนิดก่อนนะคะทุกคนให้เลยไม่ได้ให้มากไม่ได้นะหลังจากมันเปียกชุ่มชื้นแล้วเราค่อยมาให้แบบเปียกๆ3 วันครั้งนะคะจนกว่าฝนจะตกนะทุกคนนี่คือทุเรียน ที่เราปล่อยไว้ในอาทิตย์ ที่ผ่านมานะคะทุกคนผ่านมาเราไม่เห็นแล้วแหละแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ให้น้ำเนาะเกิดจากที่เราไม่ได้ให้แบบเราก็ไปติดธุระด้วยกลับมาอีกทีเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะกองนองเลาะ ทำทีทำท่าจะไม่รอดเนี่ยแต่ก็หวังว่าจะรอดแหละเพราะเราเห็นอยู่ว่าใบมันไม่ได้ร่วงทั้งหมดเนาะเพียงแต่มาเล่าสู่กันฟังว่าการที่เราจะปลูกทุเรียนนั้นถ้าไม่ชอบจริงๆไม่รักจริงๆอย่าไปทำนะคะทุกคนมันก็เป็นภาระเราดีๆนี่เองเนาะแต่ว่าเราก็คือความรักความชอบที่ได้ปลูกแล้วก็นำเสนอเพื่อนว่าเวลาปลูกทุเรียนน่ะคือเราต้องเรียนรู้กับมันจริงๆนะคะ แล้วก็ปลูกใกล้โอ่งเนาะถ้าทุเรียนไม่เยอะเนาะแต่นี่เราปลูกห่างมาแล้วมันก็ไม่มีน้ำแบบซึมซับอะไรเลยมีแต่ว่าแห้งไปทุกวันทุกวันถ้าไม่ให้น้ำช่วงหน้าแล้งนะทุกคนนะคลิปนี้ก็นำเสนอเพื่อนๆบอกว่าทุเรียนนะคะทุกคน มันดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะทุกคน แค่อาทิตย์เดียวนะคะใบไม่เหลือเลยนะคะขาดน้ำคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะไว้คลิปหน้าที่ ใบมันผลิตเดี๋ยวจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะว่าทุเรียนเราสองต้นนี้เป็นทุเรียนฝาแฝดจะรอดไหมเนาะนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า